ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาบัดนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ มาต่อด้วยพ่อสำเนียงเซียนคำนวณนะครับมือนี้มีแต่เซียนคำนวณทั้งนั้นนะครับ มา พ้อกันนะครับ มีแต่ระดับเซียนคำนวณ มาพ้อกันพร้อมด้วยแม่บัวฟันแม่นนะครับ เอามาเข้าไปหาพ่อสำเนียง
ขึ้นไปอีกเก้าสอง เออ
สวัสดีครับคุณพ่อสำเนียง
มันลงอีกเจ็ดสอง
อ่าครับ
ครับผม
อ่ะมาสอนเราบาทนี่
ครับ
ผู้เยี่ยมที่สอนละกลางสตูดิโอทงนานี่แหละกินเขากินน้ำกันก็ได้
เอาเลยใครบ่มีหากับซีค่อยว่ากันเลยถ้าประกันได้
เอาวันนี้วาง
โอ้ครับผม
ตั้งหลักที่ตัวใดก็
หากับซี
ห้ากับสี่
อืม
งวดก่อนห้ากับเจ็ดเข้าห้าเนาะเข้าห้าเก้าเนาะ งวดต่อมางวดว่าหันวางตัวใดไง
ว่างหากับเกียรติไม่บอกเขา
ห้ากับเจ็ดบ่เข้า
เลขหากับเกียรตินั้นเป็นล็อกเก่า
เออ
บานเลยสีเศร้าไส้เรียกหากับเกียรติงวดนี้มันในหกกับเจ็ด
เออ โอ๊ต
สีเศร้าไส้เลย
เออ
มันเอามาเขาล็อกไม้วันหันสามกับแปดเขาล็อกไม้ทันทีเลย
โอ้มาเข้าสามกับแปดเพีย
เออเขาสามกับแปด
เอาสองล็อกไปยังไงให้เขาเลือกเอา
เอาสองล็อกว่าได้มันหลาย
ไหวสี่ตัว
มันเป็นเลขสิบมันเป็นเลขสิบกว่าโตคน
สี่ตัวหนึ่งเนาะ
บ่สิบกว่าโตนี่
เออ
แต่ละข้างมันไปหกโตมันสิบสองโตไปบนล่างอีกเห็นได้วันตายตัวหลาย
อืมเอาวันนี้ยืนยันมาที่เท่าไหร่
หากับหกเอาหากับสี่
เอาหน่อยๆเนื้อๆเลยมาครับ
ห้ากับสี่
อืม
ห้ากับสี่
เออฟังเอาเด้อ
ยืนยันได้เลย
นะครับ
เอฟซี พี่น้องไอ้บาทเนี่ย แม่บัวแม่บัว
ยืนยันได้เลยสิบตัวนี้เดียว
แล้วว่าห้ากับสี่เจ้ามักตัวใดถามเจ้าดู
ก็ตามเล่าเนาะ
มักน้ำเราดิ
อืม เอาหากับสีมาแล้วหาตัวประกบบนได้
เอาถ้า
แล้ววันนี้
เอาแต่เยี่ยมมักตัวนี้เด้อ
อืม
มักหาตัวเดียว
หาตัวเดียวก็เอาใส่หาเลย
เอายืนยันตรงไงหากับสี่เจ้ามักตัวใด
ก็ก็มักหาเลยเดี๋ยวนี้อืม
มักหารบ่
บ่ได้กินข้าวอิ่มกันครับ
ห้านะครับ
ของบ้านนี่บอกจังไดตัวประกอบมันบนได้เพื่อ
เออ
ตัว
ตัว
หากับซี
ประกบยังบ่ทันให้
ประกอบอะไรมา
บ่เพื่อหากับซีมา ยืนนิ่งๆแล้วเอาสูตรใหม่มาใส่สูตร
ครับผม
ห้า
เก่าหันมันบ่เข้า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพอดีจับให้เด้อ พอดีจับเลขเดินหน้าเด้อห้าแปด
อืม
ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เอาป๋าเขียนไหม
อืม
ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเอาจับที่ห้าเก้ากับห้าหนึ่ง
ห้าแปด ห้าเก้า
เออ
เอา
ผมจับรหัสสามหกเก้าใส่บอกเลขตัวใดมาเขาจับใส่เข่าปั๊บ คืองวดก่อนเจ้าให้
ห้าแปดห้าเก้า
ห้ากับเจ็ดมานบ่
อืม
ห้าหนึ่ง
มาหอดข่อยเคยวางได้บ่หลักห้า เอาอย่าเฮาไม่เสียง
อืม
เอา
อืม
นี่พ่อที่ไทยครับเนี่ย
เอาสามหางเท่านี้เห็นบ่ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าเก้าห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เขียนต่อหาหนึ่งหาหาหนึ่งหรือหาศูนย์ อ่าวงกลมที่ ห้าเก้ากับห้าห้าหนึ่ง อ่าหลักร้อยใส่ไปเลยเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าหนึ่ง
นี่เรียกว่าเจ็ดเจ็ดหาสองนี่โอกาสที่มีสูงเลยเจ็ดหาหนึ่งมีสูงเลย
สามห้าเก้าสามห้าหนึ่ง มันบ่ยากนี่ตา
อืม
พอเลขมาจะบ่ต้องไปล้อเลยเลขประกบมันน่ะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
คอยจับรหัสใส่เป้งเห็นบ้างว่านั่นเข้าหาเก้ากับหากับเก้าสองตรงๆเลย เลขนั่นอยู่ในคลิปคนก็ถือกันหลาย
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหนึ่ง
เออ บ่ต้องนั่งบ่ต้องคิดบ่ต้องเขียนยังมันมีเลขรหัสจับ
ถ้าค่อยเบิ่งเด้อ
ตัวใดนะ
เออ
เน้นตัวใดบัตรนี่ครับ
นี่ งวดนี้เนาะงวดนี้ว่างว่างหัน สามก็มาแห้งแปดก็มาแห้งดิแต่ว่าลอกเก่ามันเจ็ดกับห้า
เออ อ่า
เอาลอกก้อยเปิดมันบ่บ่มีเลย
อ่า
ครับ
ลอกไม้นี่มันคือ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเลขสองตัวนะ มาสามกับแปด
เอา
ผม
ตรงหัน
เดี๋ยวคอยจับรหัสให้ฟังเด้อ
อืม
ถ้าสามมาสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์มาเท่านี้มาติดสามศูนย์
บางหันเพิ่นก็ถือด้วยบางหันน่ะสามศูนย์เพิ่นก็ถือด้วยเพิ่นบ่ซื้อบน จะหาสิบตัว
เออ
ล่างเอาสิบตัว
เอาสี่สอง
นี่แหละมีมีเท่านี้เลขนี่
ไปเขาเลขจานเลขจานให้สี่สองเพราะว่าเลขเดี๋ยวนี้มันวิ่งสอง
ครับผม
ถ้าเลขวิ่งสองเนี่ยสี่สองถ้าไปล่างได้คันสี่บ่มาเลขแทนกันก็คือสี่กับเก้าแทนกันก็ต้องเอาเก้าสอง
อืม
ฉะนั้นเลขเก้าสองกับสี่สองเนี่ยเป็นเลขแทนกัน เป็นเลขล่างได้เก้าสองกับสี่สอง แต่เลขบนจะไปที่ห้าเก้ากับ
อืม
หนึ่งห้าไปทำนองนั้น คันหามาดิเนี่ยเอารหัสจับรหัสให้หน่อย ศูนย์สามหกเก้าสองห้า ได้หนึ่งห้าเลยเด้อสองห้าที่มาหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด
อืม
คืนนั้นค่อยคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อผมจับเลขรหัสให้ มาที่ไหนมาที่ไหนผมว่าห้าเก้าเก้าหลวงพ่อแล้วสอบคอยว่าเอามาแต่ใสเอามาแต่ใส ผมลงในคลิปไปแปดศูนย์บนสามศูนย์ล่างถึงวัดทุกคลิป ห้าสามห้านี่แข่งกันมาเดี๋ยวนี้
ก่อน
เจอห้าเก้าเอาห้าเก้าเจอห้าหนึ่งเอาห้าหนึ่ง
ครับผม มือใดบัดนี้ครับสิให้จับคู่นี่
เจอห้าเจ็ด
สิจับคู่ให้นี่ครับ
อีก
เอาห้าเจ็ดไปเลยนะครับผม
ใกล้ๆอีกสองสามมือทั้งหน้าพุ่น ละใกล้ๆพุ่นละอีกสองสามมือมันจะออกสิค่อยมาเอา
ครับผม
อ่ะอำลา
ไม่
ครับผมครับผม
อาจารย์นะครับเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ให้ไป วิเคราะห์กับเพิ่นอีกคน
ครับผม
ครับ
พอหากับซีมันมาแล้วยืนแล้วยืนไว้แล้วหนีจากนี้บ่ได้
คนเบิ่งอยู่ในแต่เนียน
ครับผม
เขาอยากเห็นเนาะตะกี้คอยเอาลงยังในเบิ้งเป็นแสน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้
ว่าหันเพิ่นบ่มักแปดซื่อๆดิคันเพิ่นมักแปดเพิ่นก็ถือ
หืม ฮะ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนเบิ้งหาหมื่นหกหมื่น
เอาขอบพระคุณ คุณพ่อหลายๆนะครับ
มัน มันหลักสิบมันเข้าอยู่มันบ่เข้าจังหวัดว่าหันล่ะหากับ
ที่ให้แนวทางเนาะครับเนาะ
อ่ามันพาน้องหันคัน
เจ็ดคอย เออคอยคอยเอาล็อกก็ไปเด้อ
หน่วยบ่ต้องบอกใครดอก
เออ
คอยหาจับซะเอง
ที่ลองเฉพาะเลยล่ะ
ยืนคล้องยองเลยบ่
ห้องย่องเลย
อ่า
ห้ากับสี่นี่เป็นตัวยืนเลย
อ่า
หนีจากนี้บ่ได้เลขงวดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
ถ้าประกันได้เลยไป
อ่า
เลขหากับสี่จากตัวประกอบมันตัวไหนบ่ทันทราบ
จับหาเลยเว้ย
นี่ล่ะ
อืม
คันข่อยเอาสามกับแปดออกว่าหันข่อยก็
ฟังแล้วไว้เนาะ
เขาเจ้าก็ถือหมดเลยเนาะ
อืม
บัดนี้ <coughs> เอาสูตรที่มันออกสามกับ
เอาสูตรมา
ครับก็สรุปตัวเลขแนวทางนะครับของ คุณพ่อสำเนียงนะครับเซียนคำนวณ ทางอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะเซียนติดอันดับติดอันดับนะครับ ก็มีกันหลายท่านนะครับสำหรับเซียนทางอำเภอเพ็ญเป็นต้นว่า คุณพ่อสำเนียงอาจารย์ตรงเตงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเซียนนะครับ ซึ่ง ของพ่อสำเนียง เพิ่นก็เพิ่งจะพลาดในงวดเมื่อตะกี้นี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง พ่อสำเนียงเพิ่นก็ขาดไปสูตรหนึ่งเนาะครับเนาะบ่ได้เอาสูตรนี้ขึ้นมา คำนวณสูตรนะครับใส่สูตร เก่านะครับคำนวณไปก็พลาดเพิ่งจะพลาดงวดเดียวนะครับ ในงวดก่อนก็เข่างวดก่อนๆนั่นก็เข่าอีกนะครับตามประวัติของคุณพ่อสำเนียงเขามาอยู่เรื่อยๆเพิ่งจะพลาดในงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้นะครับพ่อสำเนียงก็เลยเอาสูตรใหม่นี่มาคำนวณอีกนะครับก็ได้ตัวเลขมาดังที่เห็นนี่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สูตรนี้เคยเข้ามาแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมาพ่อสำเนียงเพิ่นบอกว่า เพิ่นคำนวณเบิ่ง ก็มี สามกับแปดเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มีผู้ที่ จัดที่ซื้อกับของคุณพ่อสำเนียงตามสูตร นี่เพิ่นก็ถูกก็ได้กันนะครับแต่ว่าสูตรเก่า ที่ว่ามี เด่นเจ็ดกับห้าพลาดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมา ส่วน เอฟ ซี ของพ่อสำเนียงบางท่านนะครับเอา สูตรใหม่นี่ นะครับเพิ่นก็ถูกก็ได้กันนะครับคือเด่นแปดกับสามนะครับ ตัวประกบ ศูนย์นะครับ และก็ อีกสองสามหางนะครับพ่อสำเนียงเพิ่นว่า บ่ได้เอามาลงนะครับสูตรนี้บ่ได้ ปล่อยไปหลายนะครับก็เลยได้กันบ่หลาย เจ้าเนาะครับเนาะเอางวดนี้นะครับพ่อสำเนียงเพิ่นเอา สูตรนี้มาลงให้แล้วนะครับ สูตรนี้พ่อสำเนียงบอกว่า ถ้าบ่มา หากับซีอย่าดิ้นเลยนะครับอย่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าขาดหากับซีแล้วนะครับ จะบ่เป็น ตัวเลขที่มีรางวัลหรือว่า เป็นฉลากที่บ่มีรางวัลนะครับพ่อสำเนียงเพิ่นก็เน้นหนักเน้นหนาเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่จะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับถ้าเห็นเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าหนึ่งนะครับสามตัวเนาะครับเนาะ ก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับถ้าชอบหมายเลขนี้ถ้ามีหมายเลขนี้นะครับ ส่วนสองตัวนะครับห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ตัวประกบมีเพียงแค่นี้ ก่อนเนาะครับเนาะแต่ว่าพอสำเนียงมันก็เน้นอยู่ที่ เด่นสี่ห้ากับสี่เด่นอยู่ที่ห้านะครับ แล้ว ตัวประกบ เน้นที่ ห้าเก้าห้าหนึ่งนะครับ มักชอบกันบ่เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มักชอบกระจัดคัดกระพานนะครับ แต่ว่าน่าสนใจนะครับสำหรับพ่อสำเนียงเซียนคำนวณนี่นะครับ ซึ่ง ในงวดนี้นะครับจะประกบกันหลายเซียนนะครับเป็นต้นว่าอาจารย์ตรงเตงบ้าง ปู่เยี่ยมบ้างนะครับและอีกหลายๆเซียนที่เพิ่นบ่ อยากออกเอ่ยเผยซื้อเนาะครับเนาะ เอา สำหรับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง นะครับ กดแชร์ก็ขอให้ท่านได้กดไลค์ขอให้ท่านรวยนะครับกดทั้งแชร์ทั้งไลค์และติดตามด้วยขอให้ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้เอา สำหรับคลิปนี้ขอลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับผม